นี่คือพ่อขุนเม็งรายมหาราชครับที่จังหวัดเชียงรายครับ และที่นี่ก็คือฟาร์มเกษตรกรนะครับที่เราได้มาศึกษาดูงานกันนะครับในโครงการธนาคารเพิ่มผลผลิตเกษตรด้านการประมงนะครับ ที่นี่นะครับก็มีการลดต้นทุนนะครับ หลังจากที่เราใช้อาหารเม็ดกันเยอะๆนะครับ ที่นี่ก็คือใช้หญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็มีลำนะครับ แล้วก็อาหารเม็ดนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่แรกนะครับที่เราดูแล้วเราก็ประทับใจนะครับ มี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่เราต้องกลับไปพัฒนานะครับ ชื่นใจครับน้ำมะพร้าวที่นี่ครับ60 บาทครับไม่แพงครับ และตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายกันอยู่นะฮะ ที่นี่ก็ไม่ไกลจากอำเภอเมืองเท่าไหร่นะฮะ ที่นี่ก็มีหลาย ๆ อย่างนะฮะ มีพิพิธภัณฑ์นะฮะสำหรับใครที่ยังอยู่ในยุคของ ประติมากรรมรุ่นเก่าๆนะฮะ ก็ เราเข้ามานะฮะก็ราคา 80 บาทก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะฮะ ก็มีแผนผังหลาย ๆ ที่ที่เราต้องเดินดูนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านนะฮะมาชมบรรยากาศที่นี่กันเลยนะฮะ ที่ไร่ชาฉุยฟงฮะอยู่ที่เชียงรายนี่เองฮะที่นี่ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ 60 กิโลฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะถ้าใครได้มาชื่นใจฮะผมมาเนี่ยผมยิ้มทั้งวันเลยนะฮะได้ดมชาได้สูบชาอย่างเงี้ยนะฮะยิ้มเลย
โอโซน
ก็ถ้าใครยังไม่เคยมาที่นี่นะฮะ